ผมเห็นในหลายๆเว็บ หลายๆทวีต ที่ถามผมเกี่ยวกับการกินวิตามินของผม ว่าผมกินวิตามินอะไร กินเยอะแค่ไหน แล้วกินยังไง อีกทั้งยังมีมากมายหลายกระแส ที่พูดว่าผมกินตัวนั้น กินตัวนี้ วันนี้ ผมจะมากินวิตามินที่ผมกิน ให้ทุกคนดูครับ ผมจะตามด้วย น้ำสกัดจากองุ่นเข้มข้น หนึ่งฝาครับ <coughs> ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมกินจริง ทุกวัน ครับผม